สวัสดีครับ
ผมนะครับยังไม่มาเลย
ที่นี่วัดแม่พระองค์อุปถัมภ์พนมนะครับ
ยังโยโยอยู่นะครับ
กับบรรยากาศวันฉลองวัด
ครับ
ซึ่ง
คุณครูจากเทคนิคนะครับนักวอลเลย์นักบาสนะครับถ้ายังไม่ทานข้าว
บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนนะฮะ ซึ่งโปรยปลายลงมาตั้งแต่ช่วงกลางวัน
ที่โรงอาหารเลยครับที่โรงอาหารเลยครับ เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญ
ปาฏิหาริย์ครับพอถึงเวลาที่เราจะทำการแห่โคมหรือว่า
ที่โรงอาหารนะครับ
ถึง
ขอยินดีต้อนรับนะครับ
คืนวันโมทนาคุณนะครับซึ่งวันพรุ่งนี้จะเป็นวันฉลองวัดเนี่ยตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับ
มาเป็นของเราทุกปีนะครับ เพื่อความสนุกสนานนะครับแพ้ชนะ
ได้มาพึ่งบุญ พึ่งบุญแห่งพระบุตรา แม่จงฟังวอนให้พรชาวไทยขอแม่ดลใจ ขอแม่ดลใจ ดลใจให้ไทยพึ่งบุญ
บรรดาญาติมิตร ที่จิตใจพังขอแม่ดัดแปลง ขอแม่ดัดแปลง ดัดแปลงให้อ่อนละมุน
ขอโปรดชาวไทย ที่ใจเย็นอุ่นได้มาพึ่งบุญ ได้มาพึ่งบุญ พึ่งบุญแห่งพระบุตรา